คอร์ดเหรอ
No
ค่ะไลฟ์สดด้วย
มีไลฟ์
ไลฟ์
อุ้ย
ไลฟ์สดด้วย
อ๋อโอเคครับ สวัสดีครับ
เนี่ยเขารู้กันหมด
มันยังไม่กด
อี พี สิบสามแล้วเป็นยังไงบ้างคะกับละคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลีรีเลย์นิดนึง
อ่าฮะเป็นไงบ้างกับละครเอง อี พี สิบสามแล้ว
ค่ะ ก็กระแสตอบรับดีมากค่ะ แล้วก็ทุกคนมีฉายาใหม่ๆหมดเลย
อ่า
อย่างของมินก็เป็นนับดาวมือปัดค่ะ
ค่ะ เป็นมือปัด
ทุกอย่าง
อ่าฮะคนอื่นนะครับใครได้ฉายาอะไรกันบ้าง
น้องลูกปัดครับ
อ่า มันชื่อแบ๊วมากเลยเนาะ
ปัทวีน้องลูกปัด
อ๋อน้องลูกปัด
คิมหันคิมหวงคิมหึงครับ
เฮ้ยได้ได้ได้ว่ะ
ครับ
รักสุดใช่ไหมคะ
ครับผม แต่ว่า อี พี สิบสอง ก็จะ
วันนี้
โดนโดนหนักหน่อยไม่ถึงเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็แล้วก็วันนี้ครับผมใช่
เป็นนักปั่นค่ะ
อ่า
ปั่นเลยค่ะ ปั่นระหว่างสองคนนี้ค่ะ
น้ำฟ้าลูก
ตายแล้ว
อะไรดีอะพี่
ตัวแสบ
ตัวแสบตัวซนค่ะ
รับบทคนไม่รู้ใจตัวเองที
เกือบ เกือบไม่ทัน
หนีหนี
มาแจ้งเห็นว่าละครเราได้รับการยอมรับจากแฟนเยอะมากๆเลยเหมือนกันนะฮะนักแสดงเองรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ดีใจครับ เพราะว่าแบบจริงๆแล้วแบบพวกเราหรือว่าทีมเบื้องหลังทุกคนเขาก็ตั้งใจมากอะไรเงี้ยแล้วแบบพอเราคือแบบเรียกว่าทุกเรื่องเลยครับเวลาแบบเรามีละครออกมาผลงานออกมาแล้วแบบมีทุกคนได้ดูก็ดีใจอะไรเงี้ยอย่างริวริวรู้สึกว่าแบบเวลาเราเราเดินตามทางครับเราจะเห็นแบบร้านอาหารต่างๆเขาเปิดทีวีอยู่แล้วก็แบบเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาได้แบบพักผ่อนหย่อนใจอะไรเงี้ยละครก็รู้สึกดีใจครับนะแฟนละคร
น้องมีนนะคะเป็นไง
ครับผมก็รู้สึกอ่าดีใจครับที่กระแสตอบรับดีครับผมแล้วก็จริงๆเป็นอ่านักแสดงที่วัยๆเดียวกันด้วยครับก็เลยแบบรู้สึกว่าสนุกสนานแล้วก็อ่าทุกคนก็ตั้งใจกันอย่างเต็มที่นะครับ ผมก็ฝากด้วยครับ
น้ำฟ้านะคะ
สามารถติดตามละครของเราไปได้เรื่อยๆนะคะ ละครของเราครบรสจริงๆค่ะ อย่างวันนี้เนี่ยก็จะมีอ่าเรื่องการความรักที่จะมีอุปสรรคที่ทำให้รักเขามั่นคงมากขึ้นนะคะ ส่วนตัวน้ำฟ้ากับปัทวีนะคะ ก็จะต้องมาลุ้นว่าน้ำฟ้าจะหนีไปอีกนานแค่ไหนค่ะ
ได้นะคะ
วันนี้ก็เป็น อี พี ที่จะได้แผนฤทธิ์อย่างเต็มที่นะคะก็ฝากด้วยค่ะ
หลังจากนี้ความเข้มข้นจะเพิ่มขึ้นยังไงบ้างเป็นแฟนของคุณละครของเรา
ก็เพิ่มคุณเอ้ยเพิ่มคุณคืออะไร
เพิ่ม
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
เพิ่ม
ติดแล้วอ่ะ
ครับผม
คุณคุณเยอะอยู่
ก็เพิ่มขึ้นนะผมก็มีทั้ง part อ่าความรักของแต่ละคนครับผมแล้วก็ใน part ครอบครัวครับที่ ต้องช่วยกันอ่าคลี่คลายปม
การลุ้นนะคะน้องมินจะ เขาจะตกลงกับเราเมื่อไหร่ดีนะฝั่งนู้น
นั่นน่ะสิครับก็ลุ้นตามตัวละครปฐวีเลยครับก็ลุ้นอยู่ครับ
เออ อืมอ่ะทางคู่นั้นเขาก็หวานกันฉ่ำเหมือนกัน
อืม
จากที่แบบว่าสายโหดนะตอนนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นโหมดมุ้งมิ้งเหมือนกัน เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
จริงจริงจริงแต่ช่วงนี้ไม่หวานนะเนาะ
ก็ ต้องดูว่ามันจะหวานได้อีกเท่าไหร่เพราะว่า
ต้องดู
อ่า
หลังจากนี้มันจะเริ่มมีเรื่องทำให้เราสั่นคลอนกัน
อือหือ
ใช่เพราะว่าอย่างตัวละครของพี่นุ่นนะครับวันนี้แบบมันจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นดินเนอร์ครั้งแรกของเราสองคนอะไรเงี้ยแล้วมันก็ต้องออกไประหว่างทางเพราะว่า
ค่ะ
เราก็ต้องไป
เพราะว่าเขารักฉัน
เออเอาสิ
ใช่
อืม
คือคือใช่คือแบบ
เขารักฉัน
จะโดนหักคะแนนเพราะว่าแบบเราเราโดนเออเราโดนจี้เรื่องปมเยอะอะไรเงี้ยเพราะจริงๆมัน
ตอบซิตอบซิ
พอเป็นเรื่องของความแบบว่ารุนแรงที่บ้านแล้วแบบคิ
อ่าฮะ
อืม
มหันก็โดนมาก่อน
เขามีภูมิหลังมีภูมิหลัง
ก็เลยจะ
อืม
ให้เวลาเขาได้ตรัสรู้หน่อยครับ
อ๋อ
ครับ
คือมันจะมีเหตุการณ์ที่มาพิสูจน์รักแท้ว่างั้นเถอะ
ครับวาย
ครับผม
ว่ามันจะเกิดขึ้น
เขาพูดอะไรแปลก
ยังไงดี
เป็นอย่างนี้แหละ
มิ้นท์ล่ะคะเราเองเป็นผู้หญิงเราต้องแบบว่าไฟขนาดไหนกับกับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้
คือณตอนเนี้ยในตัวนับดาวเชื่อใจคิมหันร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
แล้วเราแบบให้ใจแล้วก็วางใจกับเขาคือไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามเราให้เกียรติในการตัดสินใจของเขาแล้วก็นั่นแหละ ถ้า อ่าเขาทำลายความไว้ใจของเราก็ต้องรอดูนะคะว่าจะจบยังไง
นี่แหละนี่แหละ
เพราะว่าจริงๆนับดาวอืมเชียร์
โดนแน่
เออ
โดนแน่จะคิม
กันจัง
เฮ้ย ผมอยู่ข้างพี่อะพี่คิม
เอ้า
ฮะ
คุณบีคะ
อ๋อ
ค่ะก็นับดาวจริงๆเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะแบบเด็ดขาดมากๆในการตัดสินใจในแต่ละครั้งก็ต้องรอดูค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เป็นคนชงกาแฟอร่อยบอกเขาไปด้วย
ใช่ไม่ไม่ต้องอ่อยเขาก็ดื่มเออ
เออ ยังไงดีครับฝั่งนู้นยังไงดีคะ
โอ้
ฝั่งนู้นยังโอเคไหมครับโอเคไหมครับ
ชงมาเต็มที่เลย
อะไรนะคะ
เลิศ
ละครเรื่องนี้เองในใน part ครอบครัว
ใช้ได้ใช้ได้
ดีดีดี
เองก็ก็ให้แง่คิดได้เยอะมากๆเลยเหมือนกันในฐานะนักแสดงเองนะครับผู้ถ่ายทอดและอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่เขาได้รับชมไหมคะใน
ใครสอน
part ครอบครัว
อืม
ความสัมพันธ์กับครอบครัวครอบครัว
ค่ะ จริงๆเรื่องนี้มินชอบเนื้อเรื่องของแบบการที่เขาต้องการเล่าสื่อไปให้ทุกคนได้ดูก็คือเกี่ยวกับครอบครัวด้วยการแบบเลี้ยงดูที่ให้ความรักไม่เท่ากันแล้วก็ความสุขที่เรามีในแต่ละวันเราเลือกมองสิ่งที่เป็นวัตถุหรือว่าสิ่งที่เราสามารถแบบมีความสุขได้ในทุกๆวันก็คือมองเห็นคนที่รักเราหรือคนที่เรารักอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยก็พอแล้วค่ะ
อย่างคนอื่นคะมีอะไรเสริมไหมคะเกี่ยวกับ part ของครอบครัวกับแง่คิดต่างๆที่ละครเรื่องนี้มอบให้กับผู้ชม คุณจะมีอะไรเสริมไหม
ถ้า part ของครอบเออผมผมว่าถ้าแบบ
ลูกไม่เท่ากัน เนอะน้อยใจน้อยใจ
เรื่อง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 รักแบบไม่เท่ากันมันสำคัญไม่งั้นมันจะเกิดการเปรียบเทียบในครอบครัวอะไรเงี้ยใช่มันเป็นปมในใจเด็กแล้วก็
ครับ ใช่
แล้วก็อะไรอีกดี
ใช่
ใช่ไหมคะคุณวี
<laughs>
ใช่
ใช่
อ๋อ
ใช่ครับผมก็จริงๆ คือเรื่องนี้สอน ข้อคิดเกี่ยวกับครอบครัวไว้เยอะมากๆครับผมก็คือถ้าสมมติว่าใครที่มีความฝันที่อยากทำอะไรเงี้ยก็อยากให้ ครอบครัวที่แบบที่ดีนะครับผมก็สนับสนุนเขาในทางที่ถูกต้องนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
กิจกรรมวันนี้แล้วกันค่ะจะได้เจอกับแฟนๆด้วยเป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ
เป็นครั้งแรกของพวกเราไหม
เต้นครับ
ใช่ใช่
พวกเรา
ครั้งแรกครั้งแรก
ที่
ใช่
ครั้งแรก
วันนี้คนเยอะมากอะ
อืม
นับในนี้อุ้ยหมื่นคนมาก
<laughs> ยังยังยังที่มาเข้ามา
ยังไงนะ
อ๋อยัง
รออยู่ข้างล่าง
รอเขารออยู่
ค่ะ
ก็พร้อมครับพร้อมจะร่วมกิจกรรมกับทุกคนวันนี้ครับ
แฟนๆจะได้เห็นอะไรกันบ้างคะวันนี้
ก็เห็นหน้าเห็นตากันครับ
เตรียมความพิเศษอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆในวันนี้ที่มาร่วมกิจกรรมมากมาย
ค่ะ
ก็มีเกมสนุกสนุกให้ทุกคนได้ร่วมเล่นด้วยค่ะ แล้วก็ เอ่อ บอกได้ไหมคะ
ยัง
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 ยังยังยัง
ก็มีกิจกรรมให้ร่วมเล่นค่ะแล้วก็ จะได้อยู่กับพวกเราทั้งห้าคนยาวๆจนถึงหก
เอ้ยมีมีพี่วินด้วยมีพี่วินด้วยคุณตู่ด้วย
เจ็ดคนค่ะ
ซึ่ง
แขกพิเศษคือคุณ ใช่ก็คือ
ใช่
คุณตู่กับพี่มาวินเนี่ยครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ถือเป็นความพิเศษมากเพราะว่า ไม่ใช่อะไรครับนานๆทีพวกเราจะรวมตัวกันครบครับ
ครบ ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับคิวไม่ค่อยตรงกัน
คือ
ว้าวคิวแน่น
แสดง
แต่
เหรอ
ว่าโอกาส
คิว
วันนี้แหละเพื่อทุกคนเลย
คิวริวแน่นครับ
โอกาสที่จะมา react ดูละครด้วยกันนี่แสดงว่าก็ไม่ไม่ค่อยได้เกิดขึ้นเลยยากมากๆเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
อย่าง
ใช่ครับยากมาก
เคยมีไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ
อีพีแรกกับ
ก่อนละครออน
อี พี สองป่ะ
no เนี่ยเพิ่งดูไป
อี พีแรกกับอี พี สองไง
ใช่ค่ะเพิ่งเพิ่งดูไปแต่ว่าก็ถ้าคิวว่างตรงกันก็อาจจะมีนัดรวมตัวกันค่ะ
ครับผม
อืม
ครับผม
ใครยากสุดคะคิวในนี้
ไม่น่าใช่มินค่ะ
มองมินพี่นะ
<laughs> เลิกลากกันหมดเลยนะ <laughs> อ่ะแฟนๆค่ะให้การ support พวกเราดีมากๆเลยเหมือนกันอยากบอกอะไรกับพวกเขาไหม
นะคะทุกคนที่คอย support แล้วก็ติดตามละครเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวตั้งแต่ อี พี แรกจนถึงณตอนนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกตัวละครด้วยนะคะ ว่าทุกอย่างมันจะจบลงยังไง แล้วก็ตัวละครแต่ละตัวจะมีปมอะไรอยู่ไหมค่ะ
ริวริวค่ะฝากหน่อยค่ะ
ไม่มีอะไรมากเลยครับ ช่องสามกดสามสิบสามครับทุกจันทร์อังคารนะทุกคนว่างนะครับ ก็สองทุ่มครึ่งครับกับเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวครับผม
เย้ เย
ฝากด้วยครับ
้
ครับ